สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้เราจะมาออกแบบเลือกอุปกรณ์ complete set นะครับสำหรับสระว่ายน้ำ overflow 350 คิวโดยประมาณนะครับ จากคำร้องขอนะครับจากลูกค้าท่านหนึ่งว่าให้อาจารย์ปรีชาออกแบบ งานระบบ complete set ให้หน่อย เป็นระบบเกลือนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ350 คิว เรามาออกแบบกันเลยนะครับ จากรูปที่เห็นครับเป็นรูปที่อยู่ในจินตนาการนะครับ ตัวนี้ยังประกอบไม่สวยนะแต่ประกอบจริงๆแล้วเนี่ยก็จะ ทำงานให้สวยกว่านี้ อันนี้คือเรียงอุปกรณ์ทั้งหมดให้เห็นตามที่เรากำลังจะออกแบบกันนะครับ เรามาดูการออกแบบอุปกรณ์ตัวแรกครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับ ตัวนี้คือปั๊มนะครับที่ใช้ทำการ circulate หมุนเวียนน้ำผ่านระบบกรองนะครับ หรือเราเรียกว่าปั๊มกรองเนี่ยตัวนี้สำหรับสระว่ายน้ำ 360 คิว overflow นะครับ มันมี surge tank รวม surge tank แล้วนะครับ ตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ครับ ผมออกแบบให้ turnover อยู่ที่ 8 ชั่วโมง เราต้องเลือกปั๊มนะครับ ถ้าสระอย่างนี้ต้องเลือกปั๊มที่สามารถส่งสูงได้ นะครับ อย่างน้อยๆ 12 เมตร ถึง 15 เมตร flow rate นะครับที่ได้นะครับ ผมคำนวณประมาณ 50 คิว นะครับ ปั๊มตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ ใช้งานได้ดีด้วย เรามาดูกราฟกันนิดนึงครับ กราฟตัวนี้นะครับ ถ้าดูจากเส้นนะครับ สีส้มที่ลากตัดนะครับ จากข้างล่างขึ้นไปเนี่ยนะครับ ที่ได้ flow 50 คิวต่อชั่วโมงเนี่ย ลากขึ้นไปตัดเส้นสีม่วงๆนะครับ แล้วก็ลากไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะเป็น head นะครับ head ส่งน้ำนะครับ เป็นเมตรน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เมตรนะครับ ลากลงมาข้างล่างนี้นะครับ ก็ได้ 50 คิวต่อชั่วโมงโดยประมาณ ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊ม 3.5 แรงนะครับ 3 เฟส ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่ High Performance มากนะครับ ตัวนี้ท่อดูด 4 นิ้ว ท่อจ่าย 3 นิ้ว ในระบบนี้ครับ เราจะเลือกนะครับ Standby 1 ทำ1นะครับ ตัวนี้ทำ1ตัวหยุด 1 ตัวนะครับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ต้อง Standby ปั๊มไว้นะครับ ถ้าเกิดชำรุดเสียหายก็จะต้อง มีตัวใช้งานได้ทันที ปั๊ม นะครับเพียงไม่กี่ยี่ห้อที่สามารถรับประกันได้ 2 ปี เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันครับ เป็นสุดยอดปั๊มสระว่ายน้ำเพนแทครับจากยุโรปโมเดล 5P SP 350 3 เฟสครับ 3.5 แรงม้า ปั๊มตัวนี้ถูกออกแบบมาใช้สำหรับการหมุนเวียนน้ำโดยเฉพาะครับ หรือจะใช้ร่วมกับระบบสปาจากุชิก็ได้ ด้วยคุณสมบัติของระบบไฮดรอลิกที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ช่วยให้ได้อัตรานะครับการไหลของน้ำสูง flow rate สูงแล้วก็ได้ head สูงด้วยนะครับเพื่อลดปัญหาน้ำไหลของน้ำที่ไม่คงที่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องได้ยาวนาน ใช้ได้สำหรับสระว่ายน้ำทุกประเภทเลยนะครับ บ้านพักอาศัยหรือเชิงพาณิชย์ สระว่ายน้ำใช้ร่วมกับสปา เป็นระบบน้ำพุน้ำตกก็ใช้ได้ดีครับตัวนี้ เป็นปั๊มที่สามารถล่อน้ำด้วยตัวเองได้ดีครับตัวนี้ มอเตอร์ครับ 2,850 รอบต่อนาที คุณภาพดีมากครับตัวนี้รับประกันสูงสุดถึง 2 ปีเต็ม ถ้าเราเลือกได้ครับต้องเลือกปั๊มให้ดีที่สุดครับ นอกจากปั๊มแล้วครับ ตัวต่อมาเรามาดูระบบกรองกันครับ ถังกรองที่เลือกใช้ในชุดนี้ครับเป็นถังกรองทราย EMUC นะครับ โมเดล TMG 900 หรือ 36 นิ้วนะครับ flow rate 32 คิวต่อชั่วโมง ใช้งาน 2 ถังคู่กันเลยนะครับ flow rate ก็จะได้ประมาณ 64 คิวต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อเราดูเทียบกับสเปคของปั๊มนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกปั๊ม 2 ตัว แต่ว่าเราให้ทำงานทีละตัวนะครับ flow rate 1ตัวก็ประมาณ 50 ถึง 60 คิวนะครับ ก็จะไม่เกินตัว flow rate ของถังกรอง นะครับ ระบบกรองก็จะได้คุณภาพดีครับ แล้วก็ การเสิร์ฟน้ำต่างๆ นั้นได้คุณภาพดีมาก ทนแรงดันได้ 2.5 บาร์ครับตัวนี้ EMUC นะครับ ตัวนี้เป็น gel coat ไฟเบอร์กลาสนะครับ ผิวเรียบๆ สวยๆ แบบนี้ สีเขียวสวยๆ สดใสเลยครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปีเต็ม ต่อไปเรามาเลือกเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือครับ ได้ปั๊มถังกรองที่คุณภาพดีแล้ว เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือที่เป็นตัวฆ่าเชื้อโรคก็ต้องดีด้วยนะครับ ตัวนี้เลือกให้เป็นตัว Zodiac EXO Large นะครับ กำลังการผลิตครับ 35 กรัมต่อชั่วโมงนะครับ คือ 1 ชั่วโมงผลิตคลอรีนได้ 35 กรัม ใช้ทั้งหมด 3 เครื่อง ก็ 1 ชั่วโมงผลิตได้ 105 กรัมต่อชั่วโมงนะครับ เราให้ทำงาน 8 ชั่วโมง ก็จะสามารถ generate คลอรีนได้อยู่ที่ 2.4 ppm นะครับ โดยประมาณ รับประกัน 1 ปีเต็มครับ การที่เราเลือกเครื่องแบบอย่างนี้ครับ 3 ตัว จะดีกว่าการที่เราเลือกเครื่องนะครับ แบบใหญ่ ๆ เลย 1 ตัว ข้อที่ 1 เครื่องใหญ่นั้นทำงานได้ดีจริง แต่ว่า ค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องครั้งแรกนั้นก็จะสูง เวลาพังก็คือพังทั้งระบบเลยนะครับ ตัวนี้เวลาเลือก 3 เครื่องแบบนี้ ตัวใดตัวหนึ่งพังก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ปกติ เครื่องเกลือ Zodiac ครับ Made in Australia นะครับ ตัวนี้คุณภาพดีมากอีกตัวหนึ่งครับ แม้จะรับประกัน 1 ปี แต่ก็ใช้ได้ยาวๆครับ ถัดมาเรามาเลือกนะครับ อุปกรณ์ตัวถัดไปครับ มี Phase Protection มีนะครับ Circuit Breaker มี Magnetic Overload นะครับ คำนวณถูกต้องตามมาตรฐาน จากนั้นก็ไปดูในส่วนที่เป็น วาล์ว UPVC นะครับ เราเลือกใช้ Double Union นะครับ ที่เป็น UPVC 1 นิ้วนั้น 1 ตัวสำหรับเติมประปา จากนั้นก็จะเป็นส่วนที่เป็น 2 นิ้วครับ 17 ตัว แล้วก็จะเป็น ball valve 3 นิ้วนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันสำหรับตัวปั๊มนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็น check valve 3 นิ้ว 2 ตัวครับ จากนั้นก็จะเป็นตัวอุปกรณ์งานท่อนะครับที่ใช้ในการ ติดตั้งนะครับโครงเหล็ก fitting ต่างๆสายไฟที่ใช้ในการประกอบชุดประกอบครับ รวมไปถึงค่าแรงต่างๆของช่างนะครับต่อไปเรามาดูใบเสนอราคากันครับตัวที่1เลยครับรายการที่1เป็นแทปั๊มนะครับ 3.5 แรงปั๊มขนาดใหญ่2ตัวครับราคาหน้าเว็บไซต์ 55,100 บาทต่อตัวนะครับ รวม2ตัวก็เป็น 110,000 กับ200 บาทตัวถัดมาครับ อีหมก sand filter TMG เจ้า900 2ตัวครับ ตัวละ 27,260 บาท2ตัวก็ 54,520 บาท ต่อไปเรามาดูการเลือกทรายครับทราย sand filter media นะครับเราเลือกใช้2ขนาดนะครับแบบหยาบ 1-3 มิลใช้4ถุงครับถุงละ400ก็เป็น 1,600 แบบละเอียดครับ 0.5 ถึง 1 มิลใช้14ถุงนะครับ400 บาทถุงละ400 บาทก็เป็น 5,600 Zodiac Salt Chlorinator นะครับ EFO Large 35 กรัมต่อชั่วโมง3เครื่อง เครื่องละ 46,306 บาทรวมแล้วก็เป็น 138,918 บาท เกลือบริสุทธิ์ใช้60ถุงครับตัวนี้ถุงละ180 บาทก็อยู่ที่10,000 กับ 80 บาท control panel ตู้ไฟครับตัวนี้ตู้ใหญ่ๆแบบนี้คิดไปที่ 20,000 นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบชุดในตู้ ball valve ต่างๆก็ตามรายการนี้ที่เราคำนวณมานะครับ check valve จากนั้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นโครงเหล็กท่อ PVC อุปกรณ์ประกอบงานนะครับ เนื่องจากชุดนี้นั้นใช้เหล็กเยอะแล้วก็โครงสร้างนั้น2เมตร50คูณ3เมตรนะครับชุดนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใหญ่เพราะว่าผังกองใหญ่นะครับปั๊มใหญ่นะ 7,500 บาทค่าแรงประกอบงานนะครับ 5,000 บาทราคารวมแวตเบสเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 383,114 บาท นะครับพอประกอบเป็นชุดแบบอย่างนี้นะครับมันก็จะต้องมีส่วนลดพิเศษให้นะครับแทนที่เราแยกซื้อทีละตัวทีละตัวเนี่ยมันจะสู้ตัว ประกอบเป็นชุดแบบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ประกอบเป็นชุดแบบอย่างนี้ครับลดไปนะครับ 10% ครับตัวนี้ก็จะเหลือ 344,800 กับ 3 บาทนะครับคือการออกแบบชุด complete set นะครับในราคาปี 2023 นะครับออกแบบให้อย่างดีนะครับทุกพารามิเตอร์เลยตั้งแต่ปั๊มถังกรองเครื่องเกลือครับออกแบบให้อย่างดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการยี่ห้ออื่นนอกเหนือจากนี้ก็คุยกันเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือการออกแบบให้นะครับในระบบที่สมบูรณ์แบบนะครับมาตรฐาน นะปั๊มที่ทำงานตัวหลักตัวทำงานหนักเนี่ยออกแบบให้รับประกัน2 ปีเลยนะครับ หากดูราคาแล้วยังสูงไปก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ออกแบบเปลี่ยนแปลงจากนี้ได้ครับแต่คุณภาพงานก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆตามราคาที่เราออกแบบครับต้องการสินค้าเกรดไหนครับหรือเกรดแบบสุดยอดแบบอย่างนี้ก็นะครับเอาตัวนี้ไปได้เลยถ้าสระ350 คิวทุกคำถามมีคำตอบที่นี่ครับ WinwinPool ผมอาจารย์ปรีชาต้องจากลาไปก่อนครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีตลอดมาครับสวัสดีครับ